ไว้ให้ดี ตอนนี้ทางต่างประเทศก็ติดต่อมาแล้วอีแม่ นี่ลูกสิได้ไปต่างประเทศ ช่วงเข้าพรรษา
สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่อง
เข้าพรรษาก็ยังได้ไปอยู่บ่เซา
ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ
อยู่ประเทศไต้หวัน อยู่
ซ่อมล้อ รอเพิ่นออกมา
ไปลำ
ชุมนุมกัน
เถาหยวนไต้หวันผู้ใดบ่แม่นธรรมดาเด้อ เอ้ย เอามา กินเด้อเจ้าเทวดาเด้อ เหลิงลำหง ป้าองค์เด้อแม่นต้องทำสาเด้อ เด็ดออกมาเป็น ภาคเป็นสวนของสวนไต ภาคกินเด้อแม่นจังใจ เทวดาก็มีสุขธรรม เทเด้อแม่มานั่งเป็นคนแม่น เป็นคนแก่สละทรงละว่าองค์เดินไปหนอ พุทธญาณลำ มีสุขธรรม เป็นลำนิดเด้อแม่นโลกหายไปเท่าแก่สละ ตักไม่ทำเด้อแม่นพันหาแม่น พันหาละไม่หิวหาย ไอ้เด้อแม่หาโพธิญาณ ที่ยังลำแม่ลิ้นพอ แม่นยังหนอหนอแม่นหนอนั่นแม่นหนอนั่นแม่จะบอกเอาไอ้ไรเด้อแม่ยันเด้อเราเจ้า เราเจ้าคนโตเกิดโต เอาสังขารทั้งหลายอยู่ไว้ซ้ำนี่ซ้ำบ้าน ให้หมอลำคอยมีใจตะเกียงเป็นเกียงหมาย บ้านเกิดเมืองนอนหมอลำมาพี่นั่นที่ใส่บอกให้มันแล้วโลดที่แม่จำบ่ข้างบ่ข้างนะแม่เนาะ บ้านหมอลำเดียว บ้านเกิดอีหลี หม่องเกิดอีหลี เกิดอยู่โรงพยาบาลเปียน้อยตัวพี่ แต่ว่าบ้านอยู่นอนเนี่ยอยู่บ้านนาเสียว ตำบลสระแก้ว อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นนะแม่เด้อ คนละคน
เลยบ่หันหน้ามาหากล้อง ไปหันหน้าหันหลังใส่กล้องเนาะ
จังซี่อยู่เดียวมันจิ้นพอนะ เคยเห็นเนาะ
ไปใส่เกลือก่อน
เอาบ้านเดียวกันตัวนี่แหม เป็นผู้ไหนมา
คนดีหลายเนาะเราเนาะ เบิ่งเนี่ย
กำนันเครื่องหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านเครื่องหนึ่ง ผู้ซอยเครื่องหนึ่ง อบต. เครื่องหนึ่ง เข้าวัด 500
แม่ขายเขาทางค่ะ เป็นนักเก่าจริงจัง ผู้โตคนผู้ต้องคณะมันเลยฟังผู้ข้า ปากเป่าให้เราตัวเรื่องหัวให้เราตุ่ม เรื่องหัว
<laughs>
คุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ คุณแม่อรสาแสงเพชรกับคุณพ่ออำนวยสินอินทิวงศ์ คุณแม่ดอกอ้อจันเมืองขยกใส่เก่าเขาใส่หัวเอาไว้สักวันกันละกันค่ะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นจังว่า ยังมีหอกบอก
เราสุพรรณบุรีร่วมใจกับรับ รับ รับ รับเขมรกันหน่อยละ